ข้อ 18 เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์วิชาชีพทนายความ ข้อนี้แหละครับ มันกะจะเอาตรงนี้แหละครับ จะมาดับแสงพี่เดแล้วก็ทนายที่เป็นที่ทนายที่อยู่ในข่าวในอะไรจะมาดับแสง จะตีความว่าเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์เพราะอะไรแสงมันจ้าไปไอ้คนในสภาทนายความก็แสงก็ไม่ค่อยจ้าครับแถลงข่าวกับนักข่าวน้อย นะยกเว้นมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องพี่เดนะถ้ามีข่าวว่าพี่เดปุ๊บเพราะพี่เดเป็นคนอะไรแสงจ้าอยู่พอแถลงข่าวเกี่ยวพี่เดปุ๊บแสงจ้าเลย สภาทนายก็พยายามแถลงข่าวมันก็ไม่ค่อยมีคนอ่ะ นะมันก็ส่วนใหญ่ก็แบบแสงสู้พี่เดไม่ได้ นะหลายๆคนในสภาทนายความก็จะบอก ไอ้พี่เดนี่นะมันทำผิดมันยาก แสงมันจ้ามันพวกหิวแสงพวกเราเนี่ยเป็นมาจนแก่จะตายห่าแล้ว เราก็ยังไม่มีแสงสู้เดไม่ได้ นะใครที่มีปัญหากับมันก็ไปร้องนะนัดหมายไปเลยเดี๋ยวเรารอรับเลยนะครับรอรับได้เลยแหมยืนถ่ายรูปกันเลยนะ ปกติเวลาเขาร้องเรียนมันญาติเนี่ยก็ทำกันเงียบๆนะเพราะว่าเรื่องการร้องเรียนมันญาติเนี่ยมันต้องทำเงียบๆไม่ใช่ยืนแถลงข่าวนัดนักข่าวกันไปยืนกันยิ้มแป้นเนี่ย นะพอยื่นเสร็จก็ถ่ายรูปกันถ่ายรูปเสร็จก็ยืนแถลงข่าวนะบางคนก็ด่าเดชาทำผิดมันญาติเลยเขายังไม่ได้รับเรื่องเลยบอกทำผิดมันญาติก็คาดหวังว่าเดี๋ยวยังไงก็เล่นงานเดชาเลยเอาพาขึ้นทางด่วนตัดสินแม่งพรุ่งนี้เลย นะถอนใบญาติเดชาไป ก็ไปคิดว่าโอ้โหเดชามันคงกลัวพวกเรานะเราเนี่ยเป็นทนายมาจนแก่จนเฒ่าแล้ว เดี๋ยวเราจะถอนใบญาติเดินสายช่องนั้นก็จะ ถอนใบญาติถอนใบญาตินี่คือในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งพี่เดเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรเลย ใครอยากถอนก็ถอนไปแต่ถ้าเกิดผมไม่มีความผิด จะมาตีความว่าทำเสื่อมเสียกิตติศักดิ์วิชาชีพมันก็มีศาลอาญาทุจริต มันก็มีศาลปกครองมีรัฐมนตรีต่างๆก็สู้กันยาว นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า คนอย่างพี่เดนะ ไม่กลัวละครับจะโดนถอนใบอนุญาตจะโดนฟ้องโดนอะไรไม่กลัวเป็นเรื่องปกติฟ้องมาก็สู้กันไปร้องเรียนก็ชี้แจงกันไปแต่ถ้าเกิดว่ามาเลือกปฏิบัติจะมาเล่นพี่เดนะโอ้โหพี่เดไม่มียอมใครอยู่แล้วอายุ60กว่าเนี่ยเป้าหมายชีวิตไม่มี นะครับ นะครับ นะฮะก็เมื่อสักครู่นั้นนะครับพี่น้องครับก็มีสำนักข่าวใหญ่3สำนัก ซึ่งเป็นสำนักข่าวชาวบ้านทั้งนั้น1ไทยรัฐทีวีนะครับ2ช่อง8ลูกน้องคุณพุทธาภิวันข้อ3อมรินทร์ทีวี3ช่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องหลัก ที่มีคนดูมากที่สุดในเรื่องข่าวชาวบ้าน ก็เดินทางกันมาทั้ง3ช่องมาหาพี่เดที่บ้านพัก นะครับที่เมืองทรัพย์ธานีนะครับใกล้ๆซาฟารีเวิลด์บอกแล้วว่าพี่เดเนี่ยมันเป็นคนมีราคา ไม่ใช่คนไร้ค่าบางคนบอกโอ๊ยไปสัมภาษณ์พี่เดทำไมอ่ะ นะครับนะพี่เดไม่มีราคาคนไร้ค่า นะครับถ้าคนไร้ค่านักข่าวเขาไม่มาสัมภาษณ์หรอก นะนี่เขามาพร้อมกัน3ช่องหลักเลย3ช่องหลักเนี่ยในวงข่าวเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วในเรื่องข่าว นะครับเขาน้องๆเนี่ยรักพี่เดมาก หลายๆคนก็เรียกพี่เดว่าคุณพ่อ เพราะอะไรไอ้พวกนี้อายุประมาณ20กว่าพี่เด60กว่าก็ไอ้พวกนี้อายุน้อยกว่าลูกพี่เดทุกคนเนี่ยมองว่าพี่เดเนี่ยมีราคานะครับมีใครมาให้อะไรหรือเปล่านะครับนะถ้ามีให้เดี๋ยวจะได้บล็อกเลยนะ เขาก็มาถามเรื่องประเด็นทนายตั้มเขาถามว่าทนายความของทนายตั้มคนต่อไปคือใครพี่เดก็บอกไปแล้วครับ นะ เป็นทนายความที่ทำคดีให้กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทำคดีให้กับ นะนักการเมืองในซีกรัฐบาล แล้วก็ทำคดีใหญ่ๆเยอะแยะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็คือทนายชุดนี้ก็จะเป็นคนว่าความให้กับทนายตั้มซึ่งเขาเซตคดีกันมานานแล้วไม่ใช่ทนายสายหยุดไม่ใช่ทนายอาคม นะครับนะสองคนไม่ใช่สองคนเนี่ยก็เคยทำคดีหมิ่นประมาท นะครับนะทำคดีหมิ่นประมาทให้ทนายตั้ม เคยรับงานที่ปรึกษาอะไรเท่านั้นนะครับทนายตั้มไม่ได้เอาสองคนนี้ นะครับเขามีทีมเขาเรียบร้อยแล้วก็เป็นชุดนั้นอะ ลักษณะของทนายความที่จะมาว่าความให้กับทนายตั้มคือหนึ่งต้องมีบารมี มี connection รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นอดีตตำรวจอดีตอัยการ แล้วก็เป็นทนายชั้นผู้ใหญ่ นะกว้างขวางรู้จักนักการเมืองอะไรต่างเขาเน้นแบบนี้ทนายตั้มนะครับเพราะว่าคดีของทนายตั้มที่ผ่านมาเนี่ย นะเขามี connection มีอะไรต่างเขาจะเน้นเรื่องการร้องขอความเป็นธรรมตำรวจสั่งฟ้องไปถึงอัยการปุ๊บสั่งไม่ฟ้องหมด เขาจะเน้นไปในด้านนั้นเท่าที่ผมรู้จักเข้ามานะเขาจะเน้นพวกที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่รู้จัก นะอดีตอัยการรู้จักอดีตตำรวจชั้นผู้ใหญ่ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทนายตั้มเขาเลือกอันที่สองมีประสบการณ์เป็นมืออาชีพก็คงไม่ต้องมานั่งออกรายการดังๆนะไม่ต้องมานั่งถอนตัวกันในรายการ นะหรือว่าเอาความลับของลูกความมาเปิดเผยว่าทนายตั้มปลอมเอกสารทนายตั้มทำผิดจริงทนายตั้มโกงจริงอะไรพวกนี้เขาคงจะไม่เลือกใช้บริการพวกนี้ นะครับที่ผมคุยกับทนายตั้มมาเขาจะประมาณนี้เพราะฉะนั้น ชุดที่จะมาทำทนายเป็นทนายให้ทนายตั้มเนี่ยก็เป็นชุดที่เคยทำงานให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่และก็นักการเมือง นะครับที่เคยมีคดีฟอกเงินน่ะชุดเดียวกัน นะสำนักงานเดียวกันเพียงแต่ว่าจะใช้ทนายคนไหนเท่านั้นเนี่ยอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะพี่เดหยุดพูดเรื่องทนายตั้มได้แล้วครับมันหยุดไม่ได้ครับนักข่าวเพิ่งมาสัมภาษณ์เราก็พูดไป นะครับนะครับเพราะผมเป็นขวัญใจสื่อมวลชนน้องๆเข้ามาสัมภาษณ์เราก็พูดอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับนะเดี๋ยวพอพูดแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นไปเข้าใจนะครับก็นะครับเข้าใจนะ นะครับ นะครับนี่คือพูดเรื่องจริงนะครับชัดเจนนะครับ นะเนี่ยมีใครด่าไหมด่าจะได้ไป บล็อกเลยมีไหมครับ นะครับมีไหม ใครอยากให้บล็อกก็แจ้งนะ มันพูดว่าอะไรวะเนี่ย นะครับนะ ส่วนใหญ่ทนายถอนตัวเพราะอะไรก็มีแต่เรื่องเงิน นะครับกับความเห็นไม่ตรงกันในส่วนใหญ่ทนายถอนตัวนะมีเรื่องเดียวเรื่องเงิน เรียกเงินแล้วไม่ได้ตังค์อ่ะส่วนใหญ่แนวนั้นอ่ะแต่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ นะครับใช่ทนายกระดูกเหล็กไหมไม่ใช่ครับนะผมเชื่อเลยไม่ใช่ครับ นะครับนะเป็นสำนักงานแห่งหนึ่ง นะครับนะเป็นสำนักงานที่เคยทำคดีให้กับนายตำรวจคนดังแล้วก็นักการเมืองครับเชื่อผม นะครับนะฮะชัดเจน นะครับเมาแล้วพูดมันดียังไม่ได้กินเหล้ากินอะไรนะครับไม่มีนะยังไม่ได้กิน นะครับพม่ายิงเรือประมงอาจารย์เห็นอย่างไรเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่กล้าวิจารณ์ มันอาจจะแบบเรือเราไปลุกล้ำน่านน้ำหรือเปล่าหรืออะไรเราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไงรัฐบาลยังพูดไม่ชัด นะครับยังไม่ชัดนะ นะครับ นะว่ากันมานะครับ ลิเวอร์พูลไปไม่ดูนะครับ พี่เดฆ่าใครอย่าแตะนะครับ ใครเข้ามาด่าหรืออะไรต่างๆใครอยากถูกบล็อกก็แสดงตัวมาเลยจะบล็อกเลยนะ นะอาจารย์พูดเรื่องเครียดๆให้ฟังมันดีไม่มีอะไรนะครับ ทนายตั้มเขาเน้นว่าทำยังไงถึงจะไม่ต้องไปถึงศาลนะ ส่วนใหญ่ทนายตั้มคดีเขาจะไม่ค่อยถึงศาลเขาก็ต้องไปร้องขอความเป็นธรรมในชั้นอัยการถ้าถามผมนะผมว่าเขาไปแนวนี้ นะครับนะครับเพราะว่าข่าวนี้ก็ยังมีนักข่าวมาถาม ลูกความทุกคนต้องมีทนายทนายก็มีหน้าที่ นะครับช่วยเหลือลูกความตามพยานหลักฐานแต่ไม่ใช่ ทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิดไม่ใช่ นะครับ นะครับตอนนี้ทนายตั้มน่าจะติดยาวใช่ครับติดไปก่อนติดประมาณ84วันหลังฟ้องแล้วก็น่าจะประกันตัวได้ ในชั้นตรวจพยานหลักฐาน พี่เดคิดยังไงกับอัจฉริยะอัจฉริยะเขาก็เป็นคนของเขาอะสไตล์เขา จับมือกับทนายตั้มเสร็จว่าหลังจากจับมือปุ๊บทนายตั้มติดคุกก็แฉทนายตั้มก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์ของเขาสองคนไม่เกี่ยวอะไรกับผม ผมไม่มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกับใครหรอก ชัดเจน นะครับชอบพี่เดคนล้มไม่ข้าม ชัดเจนครับ สู้ติดแน่แพ้ติดนานถ้าทำผิดจริงนะถ้าทำผิดจริงแล้วยังสู้ในติดนานอันนี้ถูกต้องครับตรงไปตรงมานะครับ ได้ความรู้นะครับ นะฮะชัดเจนนะ เฮงไลท์อยู่ไหนครับเฮงไลท์วันนี้สบายดีวันนี้ก็พ่อก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรถ่ายคลิปนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย เฮงไลท์ก็น่ารักครับอายุ11ขวบเท่ากันทั้งพี่ทั้งน้อง พี่ชายกับน้องสาวนะครับ11ปีแล้วที่เอามาจากร้านอาหาร นะครัวบ้านสวนมั้งรู้สึกนะที่อ่างศิลาร้านข้าวแกงครัวบ้านสวนไปเอามานะครับ ชัดเจน นะครับนี่นะครับ ใครไม่ชอบพี่เดก็แค่เลื่อนผ่านถูกต้องครับถูกต้องครับ พี่เดแสดงความคิดเห็นน้ำท่วมภาคใต้หน่อยวันนี้มีเรื่องดราม่า นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรตอบคำถามทำไมไม่ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ ทำไมละเลยชาวใต้ทำไมไม่ห่วงชาวใต้ น้ำท่วมภาคใต้ทำไมไปภาคเหนือ น้ำท่วมทำไมพาลูกไปเที่ยวพาสามีไปเที่ยว นะครับนะเขาเรียกอะไรเนื้อหาไม่เน้นอะไรเขาเรียกอะไร อะไรเนื้อหาไม่เน้นเนื้อหาเน้นแต่คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ คนใต้ นะพรรคเพื่อไทยคนใต้ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยที่ไหนไม่เลือก นะก็ ไม่ไปดูแลอย่างนั้นใช่ไหมก็โดนด่าเยอะนายกวันนี้ยับเลย วันนี้นะครับนายกตอบคำถามนักข่าวทัวร์ลงนะ เขาถามว่าทำไมเดี๋ยวดูนะคำถามนะเดี๋ยวดูคำถามนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาตดูคำถาม นะครับนะขอดูนิดนึงนายกว่ายังไงนะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวพูดไม่ตรงเอาพูดตรงๆเลยคำถามคำตอบ สักครู่นะครับจุกรูนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวก็จะหาว่าคำถามเพี้ยน เดี๋ยวดูครับ แป๊บเดียวนะครับ อ๋อเจอละนะ เขาถามว่าทำไมไม่ห่วงใยคนใต้นะครับนายกตอบว่าไงครับ นะ สามีเป็นคนใต้ ถ้าละเลยคนใต้หรือ ไม่รักคนใต้คงแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้ นะครับ นะครับก็หมายความว่าเขาถามว่าทำไมไม่ไปช่วยเหลือคนใต้ไม่รักคนใต้แล้วเหรอนะครับ ปรากฏ นายกอิงบอกว่าอะไร เธอเป็นคนรักคนใต้เพราะเธอก็เลือกสามีเป็นคนใต้ก็คือพูดง่ายๆแกเลือกคือมีผัวเป็นคนใต้มีแฟนเป็นคนใต้พูดภาษาชาวบ้านอ่ะ เธอยังขนาดเลือกสามียังเลือกคนใต้เลยเธอก็รักสามีสามีก็เป็นคนใต้ ครอบครัวสามีก็เป็นคนใต้ นะครับถ้าไม่รักคนใต้จะหาผัวคนใต้เลยพูดง่ายๆแค่นั้น นะคนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะแยะเลยนะฮะ ถ้าเราไปดู คอมเมนต์นะครับ เขาถามว่า ถามอย่างตอบอย่าง นะ นะครับ นะ ถามวัวตอบแมวอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้นะครับนะบางคนถามว่าเนี่ยผมไปอ่านคอมเมนต์นะ มันเรื่องเดียวกันเนอะเขาถามว่าทำไม ไม่ไปช่วยคนใต้โดนน้ำท่วมก็ตอบไปสิครับ ว่าไปได้ไม่ได้เพราะอะไรทำไมยังไม่ไปหรือน้ำมันยังไม่แห้งหรือกลัวน้ำกัดเท้า หรือยังไงหรือมอบหมายอนุทินไปแล้วอะไรต่างก็ว่าไปดันไปตอบว่า รักคนใต้ถ้าไม่รักจะหาสามีเป็นคนใต้หรือจะแต่งงานกับคนใต้ทำไมมันเกี่ยวอะไรกันนะผมก็ยังงงนะครับเนี่ยดู นะครับเนี่ยเขาบอกว่าถ้างั้นก็ต้องหาสามีจุดๆๆนะไม่งั้นจะถือว่าท่านนายกลำเอียงนะเห็นนะนี่คนก็ด่ากันไปตรรกะแปลกๆตรรกะป่วยหรือเปล่า นะครับ พอนะเนี่ยนะพอมีน้ำท่วมหรือภัยพิบัตินายก ต้องลงพื้นที่ด้วยตัวเอง นะครับเนี่ยนะครับนี่คือหลักนะต้องไปด้วยตัวเองนะ บางคนก็บอกว่าถ้าตอบคำถามแบบนี้นะ ว่าทำไมจะไม่รักคนใต้ขนาดหาสามีหาแฟนยังเป็นคนใต้เลยเนี่ยบางคนก็บอกแบบนี้ฉันก็เป็นนายกได้ก็คือพูดไงเหมือนทำนองว่าอะไร เวลาตอบคำถามเหมือนไม่ต้องใช้สมองอะไรทำนองนั้นอันนี้ก็ด้วยความเคารพนะ นะครับ นะครับ คู่ควรมากนายกคนนี้เหมาะเป็นแค่ภรรยาที่ดีและแม่ที่ดีของลูกใช่ไหมครับนี่คนก็แสดงความคิดเห็นนะ คือเป็นแม่ที่ดีเป็นเมียที่ดีของคนใต้แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมคะ รักครอบครัวจริงๆนะ ขนาดพ่อยังไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวนอนโรงพยาบาลชั้น14โรงพยาบาลตำรวจสุดท้ายก็ออกจากเรือนจำได้ นี่เขาแซะนะสงสารนายกคนนี้นะ ทำงานเหนื่อยมากรักครอบครัว นะครับอยากให้นายกลาออกไปอยู่ครอบครัวแล้วให้คนที่พร้อมจะสู้กับปัญหาของประเทศชาติมาทำงานแทนอันนี้คือเสียงของประชาชน นะครับ อยากให้นายกแยกแยะปัญหาของประชาชนที่เดือดร้อนคนใต้ที่จมน้ำเดือดร้อน กำลังลำบาก กับ เรื่องสามีของตัวเองแยกให้ออกระหว่างปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกับสามีของตัวเอง ความรักที่มีต่อประชาชนกับความรักที่มีกับสามีเนี่ยพี่น้องประชาชนก็บอกแยกให้ออก นะครับเรื่องส่วนรวมต้องมาก่อนเรื่องส่วนตัว นะรักสามีหรือรักผัวที่เป็นคนใต้กับรักประชาชนคนใต้ที่กำลังเดือดร้อนเนี่ยคนละความรัก เขาบอกคนละความรักรักผัวตัวเองกับ รักพี่น้องประชาชนคนใต้ที่กำลังน้ำท่วมเขาบอกว่าความรักมันคนละส่วนกันอันนี้ประชาชนนะ ยิ่งกว่าละครเลยครับ นะครับสามีเป็นคนดอนเมืองถ้าละเลยคนดอนเมืองหรือไม่รักคนดอนเมืองคงแต่งงานกับคนดอนเมืองไม่ได้ จากหัวใจผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้เขาแซะ นะครับหมายถึงว่าการที่เรามีผัวเป็นคนใต้แสดงว่าเรารักคนใต้ทุกรู้รักผัวคนใต้กับรัก พี่น้องชาวใต้ที่น้ำท่วมเนี่ยมันเรื่องเดียวกันไหมยังไงนะครับผมก็งงแล้วก่อนนะ รักคนใต้แบบไหนนะครับ สามีเป็นคนใต้พ่อเป็นคนเหนือแม่เป็นคนภาคกลางคนใช้เป็นคนอีสาน รักทุกภาคนะครับนะครับ นอกนั้นก็เป็นคำแรงๆนะครับ นะเรื่องถ้าได้สามีจุดๆๆคนจุดๆๆทุกภาคน่าจะดีอันนี้แรงไปไม่เอา โอ้ พระเจ้า นะครับ ความรู้รอบตัวจริงๆนะรอบตัวไม่เกิน1 เมตร เชื่อว่ารักคนใต้จริงๆเพราะเห็นจุดๆๆๆนายกบ้านเราทำไมมีความคิดแค่นี้ ถ้าอีสาน บ้านผมน้ำท่วมต้องรอจนท่านนายก มีสามีคนอีสานหรือเปล่าครับนี่เขาแซะนะเขาแซะนะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าน้ำท่วมอีสานเนี่ย คนอีสานต้องรอจนกว่าท่านจะมีสามีเป็นคนอีสานหรือเปล่าครับอันนี้เขาตั้งคำถามแซะนะ ก็คงท่านคงจะไม่มีสามีใหม่หรอกท่านมีแล้ว นะครับ เนี่ย ถามอย่างตอบอย่างคนละประเด็นเลย นะครับคนใต้รอการช่วยเหลือไม่ใช่เอาเรื่องครอบครัวที่มีสามีเป็นคนใต้มาตอบ นะ คนภาคใต้เขาต้องการความช่วยเหลือ ไม่ใช่สามีของท่านคนละจังหวัดกัน ถ้าสมมติสามีเป็นนักบินก็ช่วยแวะมาดูนักบินด้วยนะ คำตอบอีหยังวะโอ้ได้ดูคำดูนะครับนะฮะนะครับ ตอบแบบมีพุทธิภาวะหน่อยครับ นะครับนี่นะครับ โอ้ยนะครับนี่ตอบแบบนี้ก็ทัวร์ลงนะครับ ไปฟังนะครับคุณเจี๊ยบอมรัตน์ นะครับอดีตสสก้าวไกลโพสต์คำตอบไม่เคยเกินชายคาบ้าน เฉิมทุกครั้งที่อ้าปากแนวคิดคนที่เอาตัวเองเป็นแกนกลางของจักรวาล โลกทั้งใบหมุนรอบตัวฉัน นะนี่เขาก็แซะนะคุณเจี๊ยบนะ ว่า คำตอบอะไรต่างๆเนี่ยแสดงถึงวุฒิภาวะ นะวิสัยทัศน์ว่า มันแคบ นะครับเวลาจะคิดจะอะไรต่างๆนะคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล นะคิดว่าโลกต้องหมุนรอบตัวฉันฉันนี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะทำนองนี้อันนี้เป็นความคิดของคุณเจี๊ยบนะครับนะโอ้นะ เราเป็นนายกรัฐมนตรีเราไม่น่าจะตอบแบบนี้นะ มันสะท้อนภาวะผู้นำ นะครับก็ฝากท่านนายกนะบางครั้งเนี่ยจะตอบจะอะไรต่างๆนี่ก็ แหมคิดหน่อยนะ เข้าใจว่าเราเป็นลูกคนรวยลูกเจ้าสัวเข้าใจว่าเป็นลูกทักษิณ นะครับเข้าใจว่าไอ้การมาเป็นนายกในคราวนี้ นะมันไม่ได้มาเป็นได้เนี่ยเพราะความรู้ความสามารถ ประสบการณ์บารมีแต่มันเป็นได้เพราะคุณพ่อ นะเป็นนายกเพราะคุณพ่อดังนั้นเนี่ยอายุเราก็น้อยประสบการณ์ชีวิตมันก็อาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่า ก่อนจะพูดจะอะไรต่างๆเนี่ย เราเป็นนายกก็น่าจะปรึกษาคุณพ่อว่าเราควรจะตอบยังไงดีพอไปตอบอย่างนี้แล้วก็แมวเลยอ่ะ พอตอบแบบนี้แมวเลยนะ ไม่อยากจะเรียกว่าอย่างอื่นนะตอบแบบนี้มันเสียแมวเลยอ่ะ นะครับนะเป็นกลางหน่อยทนายครับอันนี้พูดตรงไปตรงมานะครับ นะครับนะนะครับนะเป็นกลางนะครับนี่พูดตรงๆนะครับคือตอบแบบนี้มันแย่เลยอ่ะ ทัวร์ลงเลยนะเพราะนั้นก็ใครที่ชอบเพื่อไทยก็บอกนะครับว่านายกตอบให้ดีๆกว่านี้หน่อย ถ้าเรายังไม่ได้ไปเยี่ยมแล้วก็อ้างไว้แล้วให้อนุทินไปแล้วพอดีติดประชุมอะไรก็ว่าไปดันไปบอกว่า จะบอกว่าฉันไม่สนใจคนใต้ได้ยังไงเพราะฉันก็มีแฟนมีสามีเป็นคนใต้อันนี้ไม่ควรตอบ นะครับถึงแม้ท่านรักเพื่อไทยนะครับอันนี้ผมไม่ได้แซะนะนี่ตรงไปตรงมานะพี่น้องว่าไงล่ะ นะครับนะคือควรจะคิดหน่อยไม่น่าจะไปตอบว่าฉันก็มีผัวเป็นคนใต้ ถ้าฉันไม่รักคนใต้แล้วฉันจะมาหาผัวเป็นคนใต้ทำไมล่ะคือตอบแบบมันเหมือนใช้อารมณ์อะ ด้วยความเคารพคนที่รักพรรคเพื่อไทยนะผมไม่ได้เกลียดอะไรเพื่อไทยนะแต่ผมคิดว่า นะนายกคนนี้เป็นนายกที่อายุน้อยไม่มีประสบการณ์ เป็นได้เพราะพ่อเพราะนั้นเนี่ยการจะตอบคำถามพวกนี้คำถามมันอ่อนไหว เพราะคนใต้เขากำลังจมน้ำกำลังลำบากลอยคอกันเนี่ยมันลำบากหลายจังหวัดเนี่ย แล้วน้ำท่วมมาหลายวันนายกยังไม่ได้ไปเลย นะเวลาตอบเนี่ยก็ต้องตอบแบบ ผ่านที่ปรึกษาหน่อยว่าเฮ้ย นายกควรจะตอบแบบไหนถึงจะไม่โดนด่าถ้าตอบแบบนี้มันโดนด่า นะครับใครที่รักเพื่อไทยเข้าใจผมนะ